โอ้โห เกิดปัญหาเลยครับ แรงดันจัด สายแตกเลยครับนี่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ยามเช้าๆ ว่าจะทำงานครับ ติดเครื่องเดินลงมาสายแตกเลย พุ่งกระจูดเลย โอ้ ไปเอากุญแจไป ไปเอากุญแจก่อน ดูสิครับ ไฮดรอลิกเยิ้มเลย <laughs> สมพอแต่ก็ว่าแล้วเนาะ สายตรงนั้นแตกเปลี่ยนใหม่ มันก็จะมาแตกที่อื่น ก็มาแตกแล้วนี่ กุญแจไอ้ปากใต้ ปากใต้ ประมาณเบอร์ไอ้ 19 22 อะไรเนี่ยนี่แหละ มีไหมล่ะ นี่แหละรถเรามันรถใหม่เนาะ เรามันรถใหม่เราก็ต้อง <laughs> เฮ้ย สุดจัดเลย รถเราครับ สุดยอด คันนี้สุดยอด เจ๋ง สุดเจ๋งครับ แรง แรงเกินพิกัด แรงเกินคาด สายไฮดรอลิกแตกเลยครับ ตอนเช้าๆ นี่ นี่ครับ น้ำที่มัน นี่ก็มันมาจากกองดินนี้นะครับ กองดินนี้ แล้วก็มาจากข้างบนนั้น มันก็ซึมมาเรื่อยๆ แต่ไม่เป็นไรครับ รถลื่นนิดหน่อย แต่ก็ไปได้ มันก็ไม่ใช่ปัญหา น้ำแค่นี้ เดี๋ยวก็เราก็ขุดดินไป ขุดดินแข็งไป แต่อันนี้เราก็ไว้ขายเป็นหน้าดินไปครับ เช้าๆ ครับ อากาศเย็นๆ ติดเครื่องปั๊บ เกิดปัญหาปุ๊บ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ติดเครื่องปุ๊บ เกิดปัญหาปั๊บ ก็ประมาณ ถ้าไม่ 19 ก็ 22 อ่ะ <laughs> น้ำมันเครื่องเป็นแบบไหนใสไหม น้ำมันเครื่องใสไหม ใสแต่เวลาถ่ายมานี่ <laughs> ดำปี้เลยแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องถอดสายไปอัดก่อนครับ แต่ถามว่าน้ำตรงนี้เป็นปัญหาไหมไม่เป็นนะครับน้ำตรงนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ พอน้ำตรงนี้มันก็ขังอยู่งี้แหละไว้ใช้ พอมัน เป็นดินเหนียวแล้ว <laughs> อย่าเครียดอย่าเครียด
เริ่มเหน็บหนาวเลย
<laughs> ป๋า ไปแก้หนาวไป
ไม่แก้เรากินข้าวแล้ว
ผมวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวทำไมไม่กินอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
โอ
ไปแก้หนาวก่อนไป้ ดูที่ผมติดเครื่องมาผมเดินลงไปสายแตกเลยอ่ะ
ก็สมควรเปลี่ยนแล้วสาย
<laughs> โอ้รถผมยังใหม่อยู่ป๋า
ใหม่ที่นี่เหรอ
ใช่เนี่ยซื้อมาใหม่นะรถกันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เนี่ยใช้น้ำมันหลวงไม่ยอมดับเครื่องเลยเนี่ย
ย เออ เมื่อคืนสงสัยปัญหายังไม่จบ
ไป
ไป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 
ไปไปไป
เมื่อคืนผมไม่เห็นผมโบกบ่
ไม่เห็น
โอ้ยถ้าขับรถทัวร์ไม่ได้หรอกขับรถบัสไม่ได้ดอกเนี่ยคนยืนโบกข้างทางถือเบียร์คอยอยู่สองกระป๋อง ขับผ่านเฉยเลย
มันไม่มีป้ายไงไม่มี
ไม่มีป้ายยังไง
ไม่มีป้ายจอด
ไม่ผมถามจริงๆนี่เห็นหรือทำเป็นไม่เห็น
ไม่เห็น
โอ้ยไม่เห็นยังไงหนอ
ขับรถผมไม่มองข้างทางครับผมมองถนน
โอ้จะขับรถบัสขับรถทัวร์ได้ยังไงเหรอมอ
ได้ รุ่นนี้ขับได้หมดเลย
<laughs> ขับได้ยังไงอ่ะคนโบกไม่ยอมจอดเนี่ย
มันไม่มีป้ายจอดก็ไม่จอดแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รถทัวร์ รถโบกเขาไม่จอดแล้ว
โอ้ยเราต้องรับรายทางด้วยสงสารคนเขาคอย นี่ครับเห็นไหมเนี่ย ที่ผมว่าน้ำที่มันซึมไปทางนู้นนะเดี๋ยวตัวนี้มันก็แห้งครับ มันก็ซึมไปฝั่งที่เราวิ่งฝั่งนู้นแหละ น้ำตัวเนี้ย วันนี้ก็หมดครับ วันนี้หมดแน่นอนน้ำตรงนี้ แห้งหมดแน่นอนยังไงก็หมดนี่น้ำตรงเนี้ย แล้วมันก็จะไปลงอยู่ที่จุดเดียวครับจุดที่ผมเจาะไว้ฝั่งนู้น เนาะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ คือผมกับเสียนะ คือผมจะคุยกันไว้แล้วนะครับว่า เสีย ผมก็ขอทำคลิปเนาะ ผมก็ขอทำคลิป ก็ให้เสียเขาก็ช่วยทำนิดหน่อยทำนั่นทำนี้นิดหน่อยก็ นั้นก็มีแต่ผมเป็นคนทำแหละครับเนาะ FC ก็ต้องเข้าใจผมเนาะ ไม่ใช่ว่าจะผมอย่างนั้นงี้เนาะ ผมก็ ใช่ไหมล่ะ ผมก็ทำคลิปเสียก็ทำคลิป มันเป็นยังไงยังไงก็ ดูแลกันไปช่วยกันไป อย่างผมก็ ไม่อยากขับหรอกแมคโครอ่ะ ผมพูดจริงๆนะ คือมันปัญหาหลายอย่างอ่ะ รถวิ่งไม่ได้เที่ยวก็โทษแมคโคร ทำทางไม่ได้วิ่งก็โทษแมคโครแบบเนี้ย คือแมคโครมันผิดทุกอย่างอ่ะ ผมก็ไม่อยากขับด้วย ผมขับหกล้อแต่ผมขับหกล้อผมก็สบายๆครับผมไม่เคยไปวุ่นวายกับแมคโครหรอกแมคโครจะทำยังไงทำให้ผมวิ่งได้ผมวิ่งไม่ได้ดันตูดได้อะไรบ้างผมก็สู้ไปครับ แต่บางทีมาบางทีผมก็เจอด่าเยอะนะ เจอว่าเยอะนะ อะไร อะไรเก่งแต่ทฤษฎีปฏิบัติไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย แต่ผมก็เนาะผมก็สู้ไปสู้ไปทำไป แต่ผมทีมงาน โทนหนึ่ง ผมก็ทำไปเวลาไม่มีคนขับหรือไม่มีอะไรผมก็ จำเป็นต้องมาขับจำเป็นต้องทำผมก็ต้องทำครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษ FC ที่บางทีผมอาจจะพูดแบบ หรือแบบไหนหรือรุนแรงหรืออะไรแบบไหนก็ ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ แล้วก็อย่างที่ปัญหาที่ผมมาแก้สระตัวนี้ก็ที่เจาะแล้วก็น้ำอยู่ตัวนี้ ผมก็แก้ปัญหาได้หมดแล้ว ทีนี้ก็วิ่งได้แล้วครับ วิ่งได้สบายๆแล้ว สระลูกนี้ จะเอาตรงไหนก็ได้ เอาดินตรงไหนก็ได้ เดินเอาดินตรงไหนก็ได้ สบายๆแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าอะไรก็มา โทษแต่ผมมาว่าแต่ผมเนาะมันไม่ใช่ผมมันไม่ใช่ ที่จะโชเฟอร์ ที่จะมาขับประจำ ผมก็เป็นแค่ตัว spare เนาะ แต่ภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นก็ว่าเป็นตัว spare ตัว spare ก็คือตัวสำรองครับ เหมือนกับนักฟุตบอลนี่แหละ เวลา เขา ผู้เตะบาดเจ็บอะไรแบบนี้ ก็ ผมก็ลงแทนแค่นั้นแหละครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมผมก็ทำได้ แต่ก็ถือว่าเก่งไหมไม่เก่ง ขอระบายหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต FC ทุกท่านเลย ผมขออนุญาตระบายหน่อย แต่สระลูกนี้ยังไงก็ง่ายแล้ว ทำง่ายหมดแล้ว คือมาแก้ปัญหาหมดแล้วง่ายหมดแล้ว น้ำอะไรก็ไปอยู่รวมอยู่จุดเดียวหมดแล้ว อ่ะ งั้นก็ ขอจบแค่นี้นะครับผม วันนี้ bye bye ครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ